สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ กับหัวเก๋งรุ่นใหญ่ที่ยอดนิยมที่สุดณเวลานี้เช่นกันนะครับ สามารถวางแทนรถจีนได้นะครับ สามารถวางแทนโฟเวียได้นะครับ ตัวนี้ใครใช้คัสซี 95 อยู่ก็แนะนำให้ลองดูนะครับ จะซื้อติดเครื่องหรือหัวเปล่าเราก็มีนะครับ อะไหล่แท้ญี่ปุ่นนะครับ หนาตึบนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคัดเกรดมาให้นะครับ ที่ร้านเรามีตัวเลือกมากมายสวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็พยายามหาแต่หัวสภาพดีๆที่สุดมาให้นะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับ รับติดตั้งครบวงจรนะครับ เรียกได้ว่า สวยสดงดงามนะครับ เป็นรุ่นพี่ของ Hino Mega นะครับ ก็วางแทนได้หลากหลายรุ่น สวยไม่สวยดูแล้วกันนะครับ นี่เบาะเดิมนะครับ ฝั่งคนซ้อนแทบไม่มีใครนั่งเลยนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วก็เทคโนโลยีครบๆแบบนี้รุ่นใหม่แบบนี้ ที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พนักงานเรามีบริการให้ชมทุกหัวนะครับ